รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Chefปรุงยาค่ะและตอนนี้นะคะเรายังคงอยู่กันที่ชุมชนบ้านมะม่วงตำบลนนทรีอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดค่ะเขาได้รับผลงานนะคะรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ประเภทชุมชนค่ะและเราก็ยังคงอยู่กับคุณพี่ชัยยงค่ะสวัสดีพี่ชัยยงค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้พี่ชัยยงมาพร้อมกับอะไรเอ่ย
นี่คือน้ำมันเหลืองจากผลิตภัณฑ์จากว่านเหลืองครับ นี่คือตัวว่านเหลือง
อ๋อ อันนี้คือตัวว่านเหลือง
ใช่ครับ อันนี้ตัวตัวหัวหัวว่านเหลืองที่จะมาทำเป็นน้ำมันเหลือง
ค่ะ ในในนี้มีอะไรบ้างคะส่วนประกอบ
คือส่วนประกอบเราก็ต้องใช้นี่เป็นหลัก คือว่านเหลืองเป็นหลักก็มีผิวมะกรูด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีไพล นอกนั้นที่เย็นๆก็ใช้เมนทอน
อืม สรรพคุณตัวนี้ช่วยอะไรบ้างคะ
นี่ครับ เวลาแก้เวลาระบบทางเดินหายใจไม่สะดวกใช่ไหมก็สามารถดมสูดดมทำให้หายใจโล่งขึ้นง่ายขึ้นนะ
อ่า เพราะว่ามันกลิ่นมันเย็นเนาะอากาศร้อนๆแบบนี้เหมาะกับเมืองไทย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็ดมได้ ใช่ เป็นลมเป็นอะไรก็สามารถดมได้ครับ
ค่ะ
คือตอนแรกผมเห็นก็ทำกันนะเห็นชาวบ้านยุคยุคแรกๆนะตอนที่คนพื้นบ้านทำก็เอาแค่หัวว่านเหลืองเนี้ยเอาพวกเนี้ยมามารวมๆกันแล้วก็บดบดบดแล้วก็ไปตำอย่างที่ผมพูดแล้วครับทำห่อผ้าขาวบาง
อ่า ค่ะ
แล้วก็เอามาไปอังไฟพอมันร้อนๆก็มาประคบ ผมก็คิดว่า
ค่ะ
เอ๊ะ คิดว่าเห็นแต่ก็ทำน้ำมันเหลืองยี่ห้ออื่นใช่ไหม
อ่า
เราก็คิดว่าทำไมจะให้เป็นน้ำมันเหลืองได้อย่างเขานะ เราก็ไปศึกษามาว่าจะเอาอะไรมาสกัดน้ำมันที่ออกจากหัวว่านเหลืองเอยเนี่ยมาเป็นน้ำได้
ค่ะ
เราก็ไปศึกษามาจนได้ว่าเออใช้น้ำมันยูคานะมาสกัดมันมันหมักไว้เท่าไหร่เท่าไหร่มันจะออกมาเป็นน้ำมันเหลืองแล้วก็กรองผ้าขาวบางก็เป็นน้ำมันเหลืองทุกวันนี้
ค่ะ อันนี้คือเป็นโรงงานของชุมชนเลย
อันนี้เป็นของกลุ่มครับกลุ่มของชุมชนเป็น
เป็นของกลุ่มอ๋อ
มันจะบอกว่าเป็นของป่าชุมชนบ้านมะม่วงครับ
ค่ะก็คือชาวบ้านที่นี่
ครับครับ ร่วมกลุ่มกัน
พ่อแม่มาช่วยกันทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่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 ครับ เป็นกลุ่มปัญญาของชาวบ้านเนาะ
ทำมานานหรือยังคะ
ก็ทำตั้งแต่พอเราปีแรกเราปีน่าจะเริ่มตั้งแต่ปีหกศูนย์เห็นจะได้ เพราะว่าพอว่านเหลืองเรามีมากพอเราก็เอาเริ่มมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็ได้รู้จักกับน้ำมันว่านเหลืองนะคะที่นำพืชสมุนไพรมาเป็นยารักษาโรคได้อีกหนึ่งอย่างนั่นเองค่ะค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ชัยยงมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันในครั้งหน้าค่ะบุ้งจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับสมุนไพรอะไรต้องรอติดตามกับรายการ
ครับครับ
Chefปรุงยาสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สี่สิบห้า ปี ปตท จุดพลังชีวิต ขับเคลื่อนอนาคต
Amarin ทีวี.